ไม่ได้ทำ repair
ทำไมอ่ะ
ขมิบเอา ไม่รีไม่กล้าเปิดใครดูเขิน
<laughs>
กลัวเขาเห็นอึ่ง จะไปเลเซอร์ไม่กล้าเลยต้องโกนเอา
ทำไมอ่ะ
เขิน ไปเปิดอีกว้ายแป๊บหนึ่งเราเขินไม่เอา
ไม่น้ำหนึ่งทำไมก็ไปทำทีเขามาทำร่างกายตัวเองอ่ะ
เขินแล้วล่ะเขินละ
เชิญ
ทีมงานเขินละ
เชิญนี่คือความน่ารักของ
คือโกนเอาโกนแล้วก็โกนแล้วก็ดูแลเอา
เออ
ก็มันก็ได้มันก็ไม่ได้แย่
อ่า
ตอนเวลาขนมันขึ้นก็มีบ้างแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
อ่า อ่า
แต่ว่าพูดถึงว่าไอ้คันจะไปเปิดอย่างเงี้ยมันก็เขินไง
เออ
แล้วเขาบอกว่าจริงๆอะอยากไปทำอยากไปเลเซอร์
ครับ
เขาบอกว่าเหมือนหนังยางดีไม่เอาวะ เอาไว้เจ็บกับการโดนเสียบอย่างเดียวพออย่าไปดีดกูเลย ไม่ได้อยากรับรู้รสชาติขนาดนั้น
แกนี่มันอุบาทจริงเลย วันนี้จะคุยกับแกแล้วตอน
เพื่อนหนูไปทำจริงๆเพื่อนหนูไปเลเซอร์มาแล้วบอกมึงอย่านะเหมือนหนังยางดีดเลย
จริง อ๋อปะจิ๊ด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 
และจังหวะใกล้ๆเม็ดนี่เจ็บมาก หนูว่าไม่ได้จริงว่ะ เดี๋ยวใช้งานไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก
เออเอามันใช้งานได้
กลัวใช้งานไม่ได้ มันเจ็บไงบางทีมันเจ็บมากอย่างเงี้ย
เอออ้าวถ้าเกิดว่ามีคลินิกไหนนะอยากให้แม่น้ำหนึ่งไปรีแพร์
เอาละคลินิกเข้ากูละ
<laughs> มีมั้ยมีปะ
คนที่จะเลเซอร์ขอเป็นผู้หญิงได้ไหมคะ
ก็ต้องเป็นผู้หญิงที่เราผู้ชายทำไมเรา
หญิงแบบคุยได้อะแบบมันลบภาพความจำหนูออกได้อะเดี๋ยวแม่ง
เออ เดี๋ยว
โกหนูพูดตรงๆนะคนเรานะ
เออ
แม่งถ้ามันได้เห็นแล้วอะแม่งมองหน้ารอบต่อไปแม่งไม่ใช่ขึ้นหน้าละขึ้นหนีแล้วข้างๆแม่งลอยอย่างเงี้ยวับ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 อย่างเงี้ย
มันจะหมดความศรัทธาตัวแล้วล่ะ
มันจะละมันจะเริ่มแบบ
ไอ้เหี้ยหน้ากูสวยเป๊ะนมเป๊ะ
วันนี้มาทำอะไรคะอุ้ยแต่
เออ พอพอพอเปลี่ยนเรื่องบ้าง
อ่ะ เหมือนกันหนูลองได้เห็นใครแล้วอะ
เออ เออ
แม่งก็ความจำหนูอะอ๋อไอ้นี่มันเท่านี้มีผล
ทำอะไรบ้าง ร่างกาย
จริงๆหน้าเก่าอะเนาะโกก็คือเหมือนป้าแตนใช่ไหมตามที่คนชอบบูลลี่ป้าแตนเอ็ดดี้
อืม ป้าแตนลุงพลเนี่ยนะ
ปะครับใช่ป้าแตนลุงพลแต่ก่อนหน้าหนูคล้ายเหมือนเลยล่ะไม่คล้ายหน้าหนูแก่กว่าป้าแตนอีก
เหรอ
ตอนนั้นคือไม่ดูแลตัวเอง
อืม
หน้าทั้งหน้าเนี่ยเสริมจมูกเทคนิค open ซี่โครงกับคุณหมอ
อืม
กัน YKJ เขาทำให้หนูพลิกชีวิตโก
อืม ครับ
กลัวมากจริงๆอ่ะจมูกแท่งเก่าหนูคือแท่งรอบแท่งที่6แล้วทำแล้วนั้นอ่ะ
อืม อ่า อ่า
แต่ก็ยังเฮี้ยอยู่ทีเนี้ยก็มันจะทะลุ
อ่า ครับ
นอนแล้วบอกหมอว่าหนูเป็น panic นะตื่นมาคือสวยเลยขอให้สวยตื่นมาแม่งเป็นไวรัลเลย
ยังไงอะ
คนละคนเลย
ไม่มีรอยช้ำไม่มีอะไรยังไงเลยเหรอ
ไม่บวมไม่ช้ำเลยแล้วก็มาเป็นหน้านี้
เออ
จากหน้าเก่า
โอเคทำจมูกทำอะไรอีก
ทำจมูกใส่ซิลิโคนร่องแก้ม
ครับ
แค่นี้เลยฉีดปากทำนม
อืม อืม
ที่เหลือไม่มี
โมไหมโมข้างล่างไหม